วันนี้ครูชื่นมาชวนทำขนมปังไส้ครีมชีสนะคะ หน้าหนาวแล้วเนี่ยเราก็ทำขนมปังไว้กินที่บ้าน ใครว่างก็ ลองทำดูนะคะ ครูชื่นใช้นม1กล่อง 250 กรัมนะคะ หรือ1ถ้วย น้ำตาลทราย 50 กรัม ยีสต์ 2 ช้อนชาค่ะ ใส่ลงไป ไข่ไก่ 2 ฟองค่ะ น้ำผึ้ง 2 ช้อนนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ส่วนผสมละลายดีแล้ว เราใส่แป้งลงไปค่ะ แป้งอเนกประสงค์หรือแป้งขนมปัง 400 กรัม คนให้เข้ากันนะคะ พักแป้งคลุมผ้าไว้ให้คลายตัว 20 นาที ได้แล้วนะคะ ใส่เนยนิ่มลงไป นะคะ 50 กรัม เกลือ 2 ช้อนชา ช่วงนี้ใครมีเครื่องใช้เครื่องนวดได้เลยนะคะ ถ้าขี้เกียจ นวดมือ ครูชื่นจะเอามานวดบนโต๊ะนะคะ ฟาดจนกระทั่งเนียนนุ่ม แป้งเนียนดีแล้วครูชื่นจะพักบนโต๊ะนี้เลย นะคะ โดยใช้ผ้าคลุมไว้
ให้ขึ้น 2 เท่าตัวประมาณ 1 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปค่ะ
ขนมปังขึ้นฟูดีแล้วนะคะ เดี๋ยวมานวดไล่อากาศไล่แก๊สออกไป ครูชื่นจะตัดแบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะคะ แต่ละส่วนก็ตัดออกเป็น 4 ชิ้นได้ทั้งหมด 16 ก้อนนะคะ วันนี้ครูชื่นใช้พิมพ์กลม ลองอบนะคะ ชื่นจะใส่ไส้ครีมชีสนะคะ ก้อนละ 10 กรัม คลุมผ้าไว้พักให้ขึ้นฟูอีก 30-40 นาทีค่ะ ขนมปังก็น่าจะได้แล้วนะคะ โอเค ขึ้นฟูแล้วค่ะ ชื่นจะทาด้วยไข่ผสมนมเล็กน้อยนะคะ โรยด้วยงาขาวค่ะ ตามชอบเลยนะคะ งาขาวงาดำ ใครชอบแบบไหนก็เลือกได้เลย ใครจะใช้ถาดสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นพิมพ์กลมแบบของครูชื่น อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของเราเลย ครูชื่นใช้อุณหภูมิที่ 180 องศานะคะ ใช้เวลาประมาณ 30 นาที หรือให้มันสุกเหลืองทองนะคะ โอเค สุกแล้วขนมปังเรา คุณชื่นจะทาด้วยซอสน้ำผึ้งนะคะ เนยนี่คุณชื่นใช้อยู่ที่ 80 กรัม ใช้ได้ตั้งแต่ 50 ถึง 80 กรัม แล้วแต่ใครชอบมากชอบน้อยนะคะ ส่วนน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งเราก็ใส่ไปสัก 4 ช้อนนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ราดลงไปเลย ก็เป็นขนมปังที่ฉ่ำไปด้วย ความหอมหวานของน้ำผึ้งนะคะ ผสมเนย หอมมาก น่าทานจริงๆ ข้างในมันมีไส้ครีมชีสนะคะ เราใส่เข้าไปเนี่ยครีมชีส มันหอมมันอร่อยมากเลยขาวๆเนี่ยค่ะ เนี่ย อร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก